ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว SIRILUCK NUANSAI นะคะ รหัส หนึ่งหกสี่ศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์สามห้า ค่ะ สาขาไฟฟ้าค่ะ เอ่อ วันนี้จะมานำเสนอ Internship Report นะคะ เอ่อ ได้ไปทำที่บริษัทชอการช่างค่ะ รายละเอียดการฝึกงานนะคะ ก็ระยะเวลาการทำงานของฝึกงานเนี่ย ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนาถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์ เวลาทำงาน แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ หยุดทุกวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ค่ะ ข้อมูลขององค์กรนะคะ ที่อยู่ก็คือ ห้าแปดเจ็ด อาคารวิริยะถาวร ถนนสุทธิสาร แขวงรัชดา เขตดินแดง กรุงเทพมหานครค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบห้า ดำเนินธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทั่วไป เริ่มจากงานก่อสร้างอาคารของหน่วยงานราชการ เช่น กองทัพบกและอสมทค่ะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้ร่วมลงทุนกับบริษัทโตคิวคอนสตรัคชั่น จำกัดจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและขยายธุรกิจ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ จดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนและเริ่มขยายขอบเขตงานก่อสร้างเป็นขนาดใหญ่ ที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ ปัจจุบันนะคะ เป็นหนึ่งในบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของไทยมีความสามารถดำเนินโครงการรูปแบบ Turnkey แล้วก็ บี ที โอ แล้วก็ บี โอ ที แล้วก็ เอ โอ ที ทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ ที่ได้ทำนะคะก็คือสถานี Orange ศูนย์สอง สถานีบางขุนนนท์ค่ะ ก็งานก่อสร้างสถานีใต้ดินบนถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณแยกบางขุนนนท์ ดำเนินการเบี่ยงจราจรแล้วก็การติดตั้งเครื่องจักรสำหรับงานรากฐานค่ะ พวกงานเทมโพ ประกอบไปด้วยการเตรียมพื้นที่วางแนวสาธารณูปโภค ไฟฟ้าแล้วก็ประปา แล้วก็พวกเสาไฟ งานเจาะเสาเข็มขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีแปลนบอกว่าเราทำทั้งฝั่งตลิ่งชัน แล้วก็ฝั่งศิริราช ทางที่จะไปศิริราชค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายคือ ตรวจสอบงานประจำวัน โดยดำเนินการตรวจสอบตู้ เอ็ม ดี บี ดี บี แล้วก็ พี บี เป็นประจำในช่วงเช้าและบ่ายค่ะ รวมถึงตรวจสอบความเรียบร้อยของสายไฟบริเวณหน้างาน แล้วก็ตรวจสอบด้านความปลอดภัย ว่าสายไฟอะสัมผัสน้ำหรือไม่ หรือตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าว่ามีตู้ใดชำรุดไม่สามารถใช้งานได้ หากพบปัญหาจะดำเนินการแก้ไขแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะ แล้วก็สถานีที่สองนะคะ คือ People ยี่สิบ ค่ะ เป็นสถานีหอสมุดแห่งชาติ ก็จะได้ลงพื้นที่ใต้อุโมงค์ที่เขาขุดเจาะแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีงานเดินท่อร้อยสายไฟ ท่อน้ำ ท่ออากาศอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีท่อระบบน้ำดีน้ำเสีย มีพวกสายระบบสื่อสาร สายไฟเบอร์ ที่อยู่ใต้ดินนะคะ ที่จะต้องใช้ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานใต้ดินของ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงค่ะ ก็คือการขุดอุโมงค์ทำสถานีใต้ดิน แล้วก็แบ่งออกเป็นโซน แล้วก็ต้องออกแบบให้ปลอดภัยจากน้ำ แล้วก็แข็งแรงจากแรงดันของดินค่ะ สถานีที่สามนะคะ ก็คือ Orange ศูนย์สาม ค่ะ สถานีศิริราชที่ได้ไปทำก็คืองานเดินสายไฟชั่วคราว ดึงสายเมน วี ที ซี สี่ ซี คูณเจ็ดสิบ จาก เอ็ม ดี บี มาตู้ ดี บี เพื่อให้ทีมอื่นได้ใช้งานไฟฟ้าค่ะ แบบใช้ไฟชั่วคราว ปัญหาแล้วก็ข้อเสนอแนะนะคะ ปัญหาก็คือพบว่าสายไฟบางจุดอะอยู่ในตำแหน่งที่มีโอกาสโดนน้ำได้สูง ทำให้เกิดความเสี่ยงแล้วก็ความปลอดภัยของเราด้วยค่ะ เครื่องมือบางชนิดชำรุดไม่สามารถใช้งานในหน้างานได้ แล้วก็ทางเดินค่อนข้างที่จะแย่ การจัดเก็บวัสดุไม่เป็นระเบียบ ทำให้เสียเวลาค้นหา แล้วก็ไม่มีป้ายป้ายติดเตือนว่าพื้นที่ทำงานใต้ดินว่าแบบตรงนี้คือแบบจุดที่ไม่สามารถเดินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ควรจัดสายไฟให้เป็นระเบียบติดตั้งในตำแหน่งที่ปลอดภัย แล้วก็ เสี่ยงไม่ให้เสี่ยงโดนน้ำ แล้วก็ตรวจสอบความบำรุงรักษาเครื่องมือให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ พื้นที่ที่เก็บวัสดุให้มีหมวดหมู่ป้ายชื่อที่ชัดเจน ว่าอันนี้คือสายอะไรหรือว่าเป็นท่อของอะไร ติดตั้งป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยทั้งคนงานแล้วก็บุคคลภายนอกค่ะ ที่ได้เข้าไปตรวจหน้างาน อันนี้จะเป็นหน้างานเทมโพนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พี พี ยี่สิบ แล้วก็ โอ อาร์ ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ